สวัสดีครับช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาพิจิกนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนมีนาคมนะครับในเดือนมีนาเนี่ยดาวย้ายใหญ่ๆเนี่ยสองดวงพระเสาร์วันที่หนึ่งมีนาวันที่แปดเนี่ย มฤตยูจากเมษไปพฤษภนะครับนะฮะอ้าวเริ่มกัน ลัคนาพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือดาวอังคารนะครับณวันนี้เดี๋ยวนี้อังคารก็ยังเล็งลักอยู่ นะฮะ แต่สำหรับพิจิกเนี่ยอังคารเล็งลักเนี่ยอันนี้ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวไม่ว่าดีด้วย <laughs> ดีด้วยนะฮะ เฮ้ยเป็นป่านะเป็นเป็นเป็นไปฮะต้องยอมฮะจะให้ดีอย่างเดียวไม่มีเสียเหรียญมีสองด้านเสมอครับนะฮะ ประเป็นไหมเป็นนะฮะปะไม่มั่นคงไหมอาจจะเป็นไปได้ เกิดขึ้นได้ฮะช่วงนี้เหมือนกับมีอะไรบางอย่างไม่มั่นคงไหมนะฮะ แต่ ไปดูซิราชาโชคเนี่ยอ่าแลกกันไหมแลกกันได้นะราชาโชค เอ๊ะเหมือนกับได้อะไรมาง่ายๆแต่รักษาไว้ไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ย จะมีอาการอย่างนี้นะสำหรับอ่าพิจิกในช่วงนี้อังคารเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาอยู่นะฮะอยู่มาตั้งแต่ สิบหกพฤศจิกาปีห้าห้าห้าหกห้าแล้วด้วยซ้ำนะฮะ จะอยู่อยู่แถวแถวเมษาเลยอ่ะอ่าอยู่อีกประมาณเนี่ยหลายวันน่ะตรงเนี้ยนะฮะนะอยู่อีกหลายวันน่ะ อยู่มานานแล้วแล้วอยู่อีกหลายวันด้วยที่ตรงเนี้ยจะเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะ นะฮะ องค์เกณฑ์เนี่ยเป็นเรื่องของ ใครจะ ถ้าจะให้เกิดองค์เกณฑ์ทุกคนของพิจิกอะไม่ได้หรอก นะครับใครมันจะได้ทุกคนแต่สมมุติว่าพิจิกคนไหนกำลังคั่วตำแหน่งอยู่อ่าต้องคุยอย่างนี้ พิจิกคนไหนณวันนี้เดี๋ยวนี้กำลังคั่วตำแหน่งอยู่ นะฮะ แล้ว หนึ่งมีข้อแม้ หนึ่ง อังคารวันนี้ไม่เสียหาย สอง ดาวเดิมเนี่ยมีอะไรร้ายๆมาที่พฤษภไหม มีใครส่งกระแสร้ายมาที่พฤษภไหม ถ้าไม่มีสองเรื่องนี้ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นสีเป็นเดชก็ได้ เป็น อ่าเป็นทักษะทั่วๆไปที่ไม่ไม่ใช่กาลกินีเนี่ย นะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเดชนะ นะฮะเป็นเดชนะไม่มีดาวร้ายส่งกระแสมาถึงที่พฤษภนี่นะ ถ้าแล้วก็ขั้วตำแหน่งอยู่ด้วยนะ โอกาสเรียกว่า แทบจะเรียกว่าโทรไปสั่งโต๊ะรอได้เลยอ่ะให้มีงานเลี้ยงไว้เฮ้ย นะประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยนะฮะหรือบางคนเนี่ยผมว่าเห็นเนื้อเห็นหนังมาตั้งแต่เขาอยู่มาตั้งแต่ กลางกลางเดือนพฤศจิกาและปีหกห้าแล้วนะฮะนะฮะบางผมว่าได้รับมาหลายท่านแล้วแหละ นะฮะได้รับมาหลายท่านแล้วแหละนะฮะประมาณนี้แต่มีเงื่อนไขอย่างที่บอกเมื่อกี้ ต้องมีเงื่อนไขทุกอย่างมีเงื่อนไขฮะไม่ใช่ดาวอยู่ตรงนี้ได้หมดมันจะได้หมดได้ไงพิจิกทุกคน <laughs> คนเป็นล้านขึ้นตำแหน่งกันหมดได้ยังไงอะนะฮะประมาณเนี้ยนะฮะประมาณนี้นะมันต้องมีเหตุการณ์ว่าฉันกำลังคั่วตำแหน่งอยู่ด้วยไม่ใช่ว่า ไม่ได้มีเหตุการณ์เลยเอ้ยดวงดีได้มันต้องมีเหตุอะไรร่วมด้วยเหมือนกันนะครับ นะมันต้องมีเหตุอะไรร่วมหลายๆอย่างฮะ มีเหตุร่วมด้วยมีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่แต่ก็ไม่ได้คิดจะซื้อหรือเพิ่งซื้อแล้วมันจะได้ใหม่อะไรอาใช่ดิมันเวียนมาทุกปีมันก็มีเกณฑ์สำหรับคนที่เขายังไม่มีและมีเกณฑ์ว่าเขาจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละต้องร่วมด้วย ต้องร่วมด้วยนะครับตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกครับ นะฮะตบมือข้างเดียวไม่ดัง นะอย่างเช่นมีอยู่ท่านหนึ่งเนี้ย ตำแหน่งมาแล้วปฏิเสธไป นะฮะแล้วบอกจะได้ใหม่อ้าว ของมาแล้วคุณผลักหัวนะเรือเทียบท่าคุณถีบหัวเรือออกไปแล้วจะจะรอลำใหม่เฮ้ ไม่ใช่ว่าเรือจะมีมันบ่อยๆนะฮะบางทีเขามาแล้วคุณถีบหัวเรือเขาออกไปเองแล้วคุณมาร้องหาบางทีมันก็หายากอ่ะ นะฮะหายากแต่ท่านนั้นอ่ะ บังเอิญว่า ไม่มีดาวร้ายอะไรมาโชคดีชะมัดเลยเรือลำสองมาเทียบท่าโคตรโชคดีผมบอกให้ไม่ได้โชคดีกันอย่างนี้นะฮะนะฮะถีบหัวเรือออกไปเนี่ยอาจจะหายไปเลยแวบ ไม่มาอีกแล้วตลอดกาลก็ได้นะผมจะบอกให้ นะฮะมาแล้วเนี่ยถีบหัวเรือออกฮะแต่โชคดีลำสองมา ไม่ใช่เป็นมาตรฐานนะฮะอันนี้โคตรโชคดีเลยจะบอกให้นะฮะประมาณนี้แหละครับ มฤตยูมาอยู่ร่วมด้วยอ้าวเอาเข้าไปนะฮะ พบคู่ครองมีมฤตยูมาอยู่นะฮะอาการมฤตยูเนี่ย ส่วนตัวผมนะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ คิดอย่างไรไม่เป็นอย่างนั้น นะฮะวางแผนไว้ไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางเอาไว้ไปได้ จะได้สิ่งนี้กลับไปได้อีกอย่างหนึ่งได้เหมือนกันแหละแต่ได้อีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ได้คิดหวังเอาไว้ นี่คือลักษณะของมฤตยูสำหรับผมนะสำหรับอาจารย์ธนินเท่านั้นที่คิดอย่างนี้ <laughs> ผมมีสิทธิ์จะคิดของผมอ่ะก็ผมดูผมถามผมทำสถิติของผมไว้แล้วมันออกมาอย่างนี้ผมก็ต้องเอาตามที่ผมคิดนะ และที่ผมประสบเห็นมาอ่าที่ผมประสบเห็นมามันก็ต้องมีอะไรเป็นส่วนตัวกันบ้างผมคิดอย่างนี้สำหรับมฤตยูสำหรับผม ที่ผมพบเจอมันเป็นอย่างนี้ผมก็คิดอย่างนี้ มีมฤตยูมาในภพคู่ครองร่วมตัวดวงชะตาเนี่ยนะฮะ สำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ย พึบพับเจอเจอเลยฮะพึบพับฉันอยู่ด้วยนี่แล้วมีคำว่ามฤตยูเนี่ย ฮะ อาจจะมองคนนี้ไว้ เอาเข้าจริงๆ ไปรักกับอีกคนหนึ่งระวังให้ดีนะเรื่องนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ มฤตยูเนี่ย ร้ายนักนะ ได้ไหมคู่ครองได้นะได้อีกแบบเนี่ยที่ผมว่าไง นะฮะ ใจเนี่ยคนนี้แน่ๆเลย เอาเข้าจริงๆเอาไปได้เพื่อนอย่างเงี้ยเออไอแม่สื่ออย่างเงี้ยไอแม่สื่อตัวดีอาการอย่างนี้เคยมีนะนะฮะนะฮะตัวเองตัวเอง ตัวเองตัวเองเอาส่งข่าวไปส่งข่าวมา อ้าว สนิทไงไอ้นั่นอะมัวแต่ ใช่ไหมส่งส่งข้อความไอ้ไอ้คนกลางเนี่ยมาเจอหน้าเจอแต่คนกลางคนกลางเอาสนิท อ้าวตกลงปรงใจ ชอบคนหนึ่งไปสมหวังกับอีกคนหนึ่งเนี่ยมฤตยูพบคู่ครอง ถ่ายได้เต็มปากเลยนะผมบอกให้ถ่ายได้เต็มปากเลยนะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกี่ยวกับคู่ครอง นะฮะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกี่ยวกับคู่ครองเอาแล้วดีหรือร้ายอย่างไร เป็นดาวดวงเดียวในสิบดวงอ่ะพระเกตด้วยก็ได้เป็นดาว อ่าเรียกว่าเกตกับ มฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ไม่มีทักษะให้ทายอ่ะ อืม นะแต่มีคำแปลนะแต่ไม่มีทักษะนะ เอ๊ะมาดีไหมก็ไม่รู้มาร้ายเปล่าก็ไม่รู้ นะต้องดูดวงชะตาเดิมเป็นหลักว่าเขาเอาอย่างไร นะเขาอยู่อย่างไรเอามาร่วมทำนายจร อ่ะสมมติ เดิมฉันมาดี จรก็น่าจะดีตามอ่ะผมที่ผมเจอเป็นอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเดิมร้ายชะมัดเลยเฮ้ยนี่จรหาเรื่องจังเนี่ยนักเลงจังเนี่ยเดินหาเรื่องไปทั่วเลย เนี่ยอาการอย่างนั้นอ่ะถ่ายได้อย่างนั้นประมาณอย่างนั้นเขาไม่มีเขาไม่มีทักษะส่วนตัวแต่เราก็ต้อง เรียบเรียบเคียงเคียงจากเอ๊ะเกิดมาเนี่ยอ่าใช้ตรงเกิดเนี่ยแหละ <laughs> ผมก็ใช้ตรงเกิดเนี่ย อ้าวจรไม่มีก็ต้องเอาเอาเดิมนะอ่าจรไม่มีคุยก็เอาเดิมเนี่ยนะ ประมาณอย่างเงี้ย นะฮะ เรื่องคู่ครองเนี่ยสำหรับพิจิกเนี่ยหน้าที่การงานหนึ่งคู่ครองหนึ่ง น่าสนใจชะมัดเลยเพราะอะไรอังคารเนี่ยตัวคุณอยู่ตรงนี้ไง อ่ะตัวคุณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นะฮะ ราชาโชคเนี่ยได้มาโดยง่ายด้วยนะอ่าทั้งตำแหน่งแห่งหนเอ่ย คู่ครองเอ่ย หรือแม้กระทั่งคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ไปติดต่อคู่ส่วนคู่สัญญาโอ้โหติดต่อราบรื่นจัง ได้ครับราชาโชค นะฮะมีดาวมฤตยูเนี่ยฮะขุนเสริมนะฮะเฮียเสริมมาเองนะเฮียเสริมมาเองนะฮะแต่ก็อาจจะบอกว่าติดต่อเรื่องเนี้ยไปสำเร็จอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ผิดกติกานะผมจะบอกให้นะฮะนะฮะระวังผิดฝาผิดตัวกันหน่อยแล้วกันเรื่องคู่ครองอ่ะระวังผิดฝาผิดตัวกันสักนิดนึงตัวเองอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ <laughs> ระวังผิดฝาผิดตัวนิดนึงแต่ไม่ร้ายแรงอะไรฮะมีสิทธินะมันเปลี่ยนได้อ่ะนะ นะฮะก็ชอบคนนี้ไอ้คนนี้ก็แหมเจอได้คนนี้อ่า นะฮะมองพี่ได้น้องมองน้องได้พี่อะไรระวังให้ดีระวังให้ดี ได้ทั้งนั้นน่ะผมบอกให้มฤตยูตรงนี้คำทำนายเนี่ยโอ้โหพลิกลิ้นได้ทั่วเลยอ่ะ นะอาการนี่พลิกได้ทั่วเลยเพราะอะไร นี่เขาอยู่ตรงนี้อาการไทยอย่างเงี้ยผมผมผมทายอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นไปตามนั้นผมก็ต้องยึดถืออย่างเงี้ย เอาประสบการณ์เรามา ร่วมในการทำนายอืม นะประสบการณ์เออก็ถือว่าเป็นพันเคสนี่ก็ถือว่าเออประสบการณ์ไม่น้อยอ่ะเพราะทุกคนมีมฤตยูหมดอ่ะนะทายไปเก็บไปเรียนรู้ไปหลายหลายปีผ่านไปเออเฮ้ยได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยก็เอาอาการนี้มา มาใช้อ่ะอ่านะอ้าวดูอย่างอื่นบ้างอ่ะดูแต่มฤตยูเนี่ยอ้าวมันใหญ่นี่นะน่าสนใจ <laughs> ปัตตานิน่าสนใจนะพิจิกเนี่ย เอาละ ดูดูตังก่อนอ่าอ่าคนเราแม่เนาะนะดูตัวเสร็จก็ต้องดูตังตังใครอ่ะธนูธนูใครพฤหัสพฤหัสไปไหนพฤหัสไป ตรงนี้ใครเอ่ยที่มีน ปุตตะฮะใครละปุตตะ บุตรบริวารความรักใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆเกิดความยินดีเรื่องเงินเงินทองทองโอ้ยทายได้เยอะเลย นะ ไปดูซิตัวเองอ่ะ ใช้เงินเกี่ยวกับลูกไหมอ่ะ ใช้เงินให้กับบริวารที่ดูแลไหมอ่ะ ใช้เงินไปกับการลงทุนอะไรใหม่ๆไหม ใช้เงินไปกับความรักไหม นี่ได้ทั้งนั้น นะได้ทั้งนั้นนะ ใครมาอยู่ด้วย เอาพุธก่อนก็ได้ พุธมาอยู่ด้วยนะฮะ พุธมาอยู่ตรงเนี้ย พุธเป็นใครล่ะเอาพุธเป็นลาภผลครับพุธเป็นใครอีกพุธเป็นมรณะเอาใครมาก่อนเอามรณะก่อนก็ได้มรณะ มาสู่ความยินดี ไอ้คำว่ามรณะเนี่ยมันตีว่าจากไปก็ได้นะฮะ นะแต่ผมไม่ค่อยชอบทายหรอกเพราะคนไม่ชอบฟังหรอกความไม่ดีไม่งามอ่ะเขาไม่สบายใจมั้งอ่ะไม่ทายก็ได้เอาทายเรื่องดีๆใช่ไหมอ่ะเหรียญมันมีสองด้าน เราจะหยิบเหรียญด้านไหนขึ้นมาคุยแค่นั้นแหละผมบอกให้นะ ทายร้ายได้ทายดีได้ทุกดวงอะครับ อยู่ที่ว่าจังหวะนั้นอะ ชีวิตคุณเป็นอย่างไรเราเอามุมไหนออกมาทายอะ คุณจะพลิกเหรียญหัวหรือพลิกเหรียญก้อยมาดูแค่นั้นแหละ เอาละมรณะมรณะคือมรดกก็ได้ เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ก็ได้ นะฮะมาสู่ปุตตะ นะ โอ้ยไอ้ ไอ้ลูกน้องกับลูกฉันเนี่ยมันทำเรื่องเก่าๆไว้ต้องเอาเงินเอาทองไปใช้เห็นไหมทายได้ นะฮะ เฮ้ยมีการลงทุนในการทำงานใหม่ๆนะเอ๊ะมรณะ แต่คุณติดต่อเรื่องนี้ไว้นานแล้วถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงทุนสักทีนี่หรือความรัก นะ ความรักครั้งก่อนเก่าก็ได้ <laughs> นี่อยู่ตรงนี้ที่บอกอะ มรณะอะเรื่องอดีตอะ เป็นความรักที่ไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้นะมันเกิดขึ้นมานานแล้วมันมาแบบว่า ระเบิดแถวเนี้ย ได้อย่างนั้นเหมือนกันมันมาระเบิดแถวเนี้ยได้อย่างนั้นเหมือนกันนะฮะได้อย่างนั้นเหมือนกันลาภผลล่ะ ลาภผลมาอ่ ปุตตะ มีความยินดีด้านลาภผลนะฮะ จะบอกว่าช่วงนี้ลาภผลเงินทองเนี่ยของพิจิกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ถ่ายได้นะ ดีนะถ่ายได้นะ นะฮะ ถ่ายอย่างนั้นได้เลยแหละนะฮะถ่ายอย่างนั้นได้เลยแหละ และอะไรครับ และดาวศุกร์ดาวคู่ครอง อีกเรือนหนึ่ง วินาศนะ นะฮะวินาศเนี่ยเสียหายไหมวินาศก็เสียหายนะไอ เสียหายด้วยอันนี้จากไปนั่นคือภพเรือนของเขาทายอย่างนั้นก็ได้เหรียญหน้าหนึ่งของเขาอีกหน้าหนึ่งล่ะวินาศนะเนี่ยหลบหลบซ่อนซ่อนปิดบังเบื้องหลังต่างถิ่นแดนไกล อันนี้คือวินาศนะ นะฮะวินาศนะวินาศนะมาตรงนี้เนี่ยนะฮะเอาตีดาวสามดวงนี้อย่างเดียวก่อนอะนะฮะ การเงิน นะฮะ การเงินมารออยู่อ่าพักไว้ก่อน ปุตตะเจ้าเรือนเนี่ยอ่ะเอาปุตตะมามีการลงทุนใหม่ๆนะฮะมีการลงทุนใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆตรงเนี้ย หรืออ่ะความรักค่อยคุยทีหลังนะมีการลงทุนใหม่ๆถ้าไม่ใช่เบื้องหลังนะถ้าคุณไม่ไอการลงทุนใหม่ๆครั้งเนี้ยถ้าคุณไม่ใช่เบื้องหลังนะคุณก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของทางไกลแหละ ง่ายๆเลย ถ้าคุณไม่อยู่เบื้องหลังคุณก็ต้องสัมพันธ์กับทางไกลหรือ สัมพันธ์กับทางไกลด้วย และอยู่เบื้องหลังคุณเป็นเบื้องหลังคอยติดต่อทางไกลให้อ่ะ ได้อย่างนั้น นะฮะงานนี้ เกิดลาภเกิดผลในการลงทุนใหม่ๆแน่ละ เกิดเหตุนี้นะประมาณนี้ นะฮะเกิดเหตุนี้ได้คือมีความยินดีในการลงทุนใหม่ๆและเกิดลาภเกิดผลขึ้นงอกเงยขึ้นก็ได้ นะฮะ นะฮะเพราะว่า อืม ดาวพุธเนี่ยนะฮะ ดาวพุธเนี่ยก็คือลาภผลนะฮะอันเนี้ยยังหมายถึงครั้งเนี้ยครั้งเนี้ย เอ๊ะ ครั้งนี้มีปัตตนิเข้ามาร่วม ครั้งนี้มีปัตตนิเข้ามาร่วม เอ๊ะร่วมลงทุนกับคู่ครองไหม ร่วมลงทุนกับ ใครบางคนไหมเพราะว่าปัตตนิคือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะฮะ หรือธนาคารก็เป็นปัตตนิด้วยนะ นะฮะเขาคือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคุณนี่แหละธนาคาร นะฮะเข้ามาอย่างเงี้ย นะฮะเหมือนมีการลงทุนใหม่ๆแล้วต้องร่วมอะไรกับใครเนี่ยงานเนี้ยไม่ใช่วันแมนโชว์นะไม่ใช่เงินฉันฉันคนเดียวทำไม่ค่อยเป็นอย่างนี้เท่าไหร่นะ อาการเนี้ย มีคนมาเอี่ยวด้วยแล้วล่ะ นะฮะมันเกิดลาภเกิดผลนะฮะ นะฮะมันเกิดลาภเกิดผลขึ้นครั้งเนี้ย นะฮะตัวเลขสี่ห้าหกนี่สวยนะผมบอกให้ ในภพปุตตะ นะครับ นะฮะ อ่ะถ้าเรื่องคู่ครองอ่ะที่เราคุยตะกี้ตกค้างไว้เนี่ยแหมทายซะเยอะเลยต่อหน่อยเมื่อกี้ที่ทายค้างไว้เนี่ย พอคู่ครองมาอยู่ปุตตะเนี่ย นะ เอ๊ะมีความยินดีในความรักนะช่วงเนี้ย นะครับสำหรับพิจิกน่าจะมีความยินดีอะไรเกี่ยวกับความรักได้เพราะว่าดาวคู่ครองคุณเนี่ยมาอยู่ในปุตตะและปุตตะก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกับเป็นเครื่องยืนยันอ่ะฉันเจ้าเรือนปุตตะฉันอยู่ที่บ้านเรื่องนี้ฉันยืนยันว่าเกิดขึ้นเพราะ แก สุขเนี่ยมาอยู่กับบ้านฉันอ่ะเรื่องนี้ต้องเกิดสิฉันเป็นเจ้าเรือนอยู่และแกมาอยู่ด้วยอ่ะเอากันแน่ล่ะนะฮะหมายถึงว่า จะต้องเกิดความยินดีเรื่องความรักจะต้องมีความรักอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วแหละ นะครับนะฮะ และความรักเนี่ยจะเบ่งบานค่อนข้างดีล่ะ ผมบอกให้เลย ความรักเนี่ยงานเนี้ยจะเบ่งบานค่อนข้างดีนะฮะเกงอย่างเดียวผิดฟ้าผิดตัวเกงห่วงอย่างเดียวห่วงผิดฟ้าผิดตัวนี่แหละ เพราะไอ้มุตตแหม นะคิดอย่างไรไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะนะฮะวางแผนไว้อะคิดอย่างไรคิดคนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นไปได้อีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย ระวังให้ดีอะนะระวังให้ดีอะ ตรงเนี้ยมาดีแล้ว มาเสียเรื่องอะตรงเนี้ยแต่จริงๆไม่เสียเรื่องหรอกมันสมหวังอะแต่ไปสมหวังอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย นะนะฮะแต่ไอ มันเหมือนกับมีบุคคลที่สามยังไงก็ไม่รู้นะฮะมันเหมือนมีบุคคลที่สามยังไงก็ไม่รู้นะฮะระวังนะบุคคลที่สามเนี่ยนะฮะเออมันต้องมีคนผิดหวังไหมอ่ะ เออไม่สวยเนอะไอเราสมหวังไอมันมันมีคนผิดหวังไงมันมีบุคคลที่สามอ่ะ นะไอ้คุณเนี่ยตัวหาเรื่องเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เขาหาเรื่องไอ้คุณนี่แหละนะพอมนุษย์ยูมาแหมพลิกพลิกตัวนะไปเอาอีกคนหนึ่ง อันนี้อยากจะทายเรื่องความรักมากเลยเพราะว่า มัน มันอยู่ตรงเนี้ยเออนะไอ้เรื่องลงทุนอะไรอ่ะก็มีบ้างแหละ แต่คลิปนี้สำหรับพิจิกเนี่ย อังคารอยู่ตรงเนี้ยเรื่องขั้วตำแหน่งหนึ่งก็บอกแล้วไง นะถ้าพูดถึงขั้วตำแหน่งระวังนะ นะระวังนะอ่า เกรง วางตัวเองว่าฉันจะ ขึ้นมาสู่ตำแหน่งเนี้ยในองค์กรในในแผนกนี้ก็ได้อ่าในแผนกเนี้ย พอขึ้นมาจริงๆอ้าวไปได้อีกแผนกหนึ่ง ไปได้อีกแผนกหนึ่งระวังเนี่ยมฤตยูร่วมเนี่ยอาการเนี้ยมฤตยูร่วมเนี่ย นะฮะไปได้อีกแผนกหนึ่งคิดอย่างไรได้อีกแบบไงที่ผมบอกอะนะสมมติอะฉันจะได้โปรโมทขึ้นฝ่ายผลิตเปล่าฮะไปอยู่จัดซื้อ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเอาป่ะมันมีตำแหน่งว่างนั้นแกเอาป่ะเออเอาเว้ย <laughs> ยังไงก็เอา นี่มฤตยูนี่ นะฮะวางแผนไว้ยังไงไปได้อีกอย่างหนึ่ง นี่มฤตยูความรักก็เหมือนกันทายเหมือนกันแหละ นะคิดอย่างไรเป็นเป็นอีกแบบหนึ่ง นะฮะคิดอย่างไรเป็นอีกแบบหนึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นแถวๆนี้เอ้ามาดูดาวเสาร์ที่ยังไม่คุยดาวเสาร์เลยนะมาคุยแต่เรื่องนี้ เสาร์นี่เป็นใครเสาร์มาจากมังกร นะฮะสหัชชะไปพันธุ นะฮะสหัชชะไปพันธุ เกณฑ์นี้เกณฑ์นี้สหัชชะเนี่ยคือสังคมแวดล้อมก็ได้พันธุอาจจะเป็นบ้านที่ดินรถยนต์นะเกณฑ์นี้เอ๊ะมีย้ายที่อยู่ได้นะผมบอกให้มีย้ายที่อยู่ได้เลยนะ มีย้ายที่อยู่ได้เลยนะ สังคมมีการเปลี่ยนแปลง ด้านที่อยู่ก็ได้ฮะพันธุไงที่อยู่อาศัยนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัยก็ได้หรืออย่างนี้ครับ ราศีสิงห์เนี่ยคือเจ้าเรือนภพการงานมาอยู่ในพันธุเนี่ย นะฮะ ตรงเนี้ยนะฮะการงานมาอยู่ร่วมตรงเนี้ยสหัชชะ การงาน มาพันธุเนี่ย และมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สองมาดูตรงนี้ร่วมด้วยนะฮะดูดูทั้งกระดานฮะดาวดวงเดียวก็ดูได้แหละแต่ดูในกระดานร่วม มีการคั่วตำแหน่ง แล้วก็คิดอย่างไรไม่เป็นอย่างนั้น นะฮะสหัชชะ มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมคืออย่างนี้ฮะพันธุมันบ้านถูก แต่สมมุติว่าคุณสมมุติว่าคุณอยู่ฝ่ายผลิตเนี่ยฝ่ายผลิตคือที่อาศัยคุณก็ได้นะฮะและคุณต้องไปอยู่สมมุติเมื่อกี้ไปอยู่จัดซื้ออ่ะอันนี้สมมุติทั้งหมดนะก็ได้เห็นความแตกต่างไงในการยกตัวอย่าง ตัวเองอยู่จัดซื้อเอ้ยตัวเองอยู่ฝ่ายผลิต อยู่ๆต้องไปอยู่จัดซื้อสังคมเปลี่ยนมามันอยู่บริษัทเดียวกันไม่เถียงหรอกแต่คุณย้ายแผนกเนี่ยสังคมเปลี่ยนสังคมย้ายแผนกก็เปลี่ยนสังคมนี่สหัชชะคือสังคม ถิ่นที่อยู่ อยู่แผนกหนึ่งไปย้ายแผนกหนึ่งนะฮะการงาน แสดงว่า มีเรื่องการงานมีการเปลี่ยนแปลงย้ายแผนกการงานทายได้ พิจิก มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงด้านการงานในเรื่องของการย้ายตำแหน่งแห่งหนในเรื่องของการทำงานได้บางคนย้ายที่ทำงานไปเลย คิดอย่างไรไม่เป็นอย่างนั้นไปได้ตำแหน่งที่อีกบริษัทหนึ่งย้ายจากบริษัทหนึ่งไปสู่บริษัทหนึ่งย้ายบริษัทใหม่อย่างไม่คาดฝันไปกินตำแหน่งใหม่ๆอีกที่หนึ่งมีการย้ายโลเคชั่นและ ในเรื่องของการงาน นะฮะแล้ว แต่ข้อเสียมีนิดหนึ่งเนาะ นะราหูเนี่ย เป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุไปอาริ นะฮะ พันธุไปอาริเนี่ย พันธุอาริเนี่ยตีความยังไงฮะอาริคือปัญหาอุปสรรคแหละ นะฮะพันธุไปอาริเนี่ยนะฮะ การย้ายครั้งเนี้ย มีปัญหาไหมมีเยอะด้วยเพราะพระเกตเล็งหัวหางติดกันทีนี้กำลังเหลือล้นเลย นะฮะกำลังเหลือล้นเลย แต่ทีนี้เรามาดูคำทำนายเพิ่มนิดหนึ่งซิราหูในภพที่หกราหูขันธพล ตำแหน่งสวยนาราหูภพหกเนี่ย นะฮะเห็นไหม ละคือ โหราศาสตร์ไม่เหมือนคณิตศาสตร์อ่ะ มันไม่เคยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสักทีเลยอ่ะผมดูสิบดวงดาวคล้ายๆกันอ่านคนละแบบเลย หนึ่งบวกหนึ่งมันไม่เคยเป็นสอง เป็นอะไรที่แปลกฮะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสามได้ครับ เป็นศาสตร์ที่ไม่มีความตายตัวเอาซะเลยอ่ะ ดิ้นไปทั่วเลยแต่ไม่มั่วนะผมขอบอกไอ้คำว่าดิ้นไปทั่วที่ผมพูดอ่ะ มันดิ้นได้ไปทั่ว แต่มันมีหลักการในการดิ้นให้คิด มันมีหลักการที่ถูกต้องให้คิดด้วยนะครับยืนยันฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขาดิ้นไปทั่วคิดแม่งมั่วไปหมดเลย ไอ้นั่นไอ้นั่นมโนและหมอเดาและไม่ใช่หมอดูหมอดูที่ถูกต้องอ่ะมันมีวิชาการครับ หมอดูนี่มีวิชาการนะคุณผมบอกให้นะมีครับยืนยันด้วยเกียรติผมเลยอาจารย์ธนินนี่ยืนยันว่าหมอดูมีวิชาการในการทำนายครับ ไม่มั่วครับถ้ามั่วนั้นหมอเดา นะคุณไปเจอหมอเดาแล้วถ้าคุณเจอหมอดูแท้ๆเขาไม่มั่วหรอกแต่มันดิ้นดิ้นไงดิ้นอยู่ในในในกรอบของเนี้ย ในราศีเมษอ่ะคุณจะดิ้นยังไงคุณดิ้นไปสิ แต่อย่าออกเมฆนอกเมษนี่นะอย่าออกนอกกรอบนี่นะมีกรอบให้คุณเนี่ยราศีเมษ ดิ้นไปสิดิ้นได้ครับดิ้นได้จริงๆเห็นไหม พันธุไปสู่อาริ นะฮะเป็นราหูขันธพลหัวหางถึงกันด้วยโอ้โหทีนี้นะฮะ การย้ายครั้งนี้ มีปัญหาให้แก้ล่ะ แต่ตรงนี้ราหูภพที่หกเนี่ยเมื่อแก้แล้วได้คุณประโยชน์นะผมบอกให้ ผมทายไว้เลยนะ แก้ไขแล้วได้สิ่งที่ดีงามคืนมาเป็นรางวัลนะ ยืนยัน ราหูตรงนี้ไม่เสีย อย่าไปตกใจให้มากเราไหวภพหก มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถ แก้ไขสิแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณฝันไว้ นะฮะมันมีมันเหมือนกับปัญหามันมีให้แก้เออปัญหาเยอะซะด้วยใช่ฮะแต่แก้แล้วคุณได้อะไรดีๆตอบแทนนะไม่ได้แก้เปล่าๆไม่ได้แก้ฟรีๆงานนี้ราหูขันธพลตรงนี้สวยงาม แต่ก็มีปัญเหรียญมีสองด้านเห็นไหม นะคุณจะเอาแต่ด้านดีงามเฮ้คุณต้องพลิกด้านหลังมาดูด้วยอ๋อเขาให้แก้ปัญหาด้วยนะแล้วค่อยไปเอาสิ่งที่ดีงาม นี่ไงนะฮะ เกณฑ์เนี้ย ผมบอกว่าเน้นๆเลยนะเน้นๆในเดือนมีนามีนานี่ขอเน้นของราศีพิจิกเลยเรื่องของ ลาภผลตำแหน่ง ลาภยศตำแหน่งเนี่ย หรือเรื่องความรัก นะหรือเรื่องความรัก มันจะไม่เป็นอย่างที่คิดแต่ไม่ได้ทายเสียขอยืนยันไม่ได้ทายเสีย เพราะดาวมฤตยูท่านไม่ได้บอกว่าท่านมาทำร้ายหรือท่านมาให้คุณ เขาไม่บอก แต่ที่ผมเจอแน่ๆคิดอย่างไรไม่เป็นอย่างนั้น ไปได้อีกแบบหนึ่งอ่ะซื้อรถสีขาวได้สีดำได้รถเหมือนกัน ได้คนละสีเอาช่างมันเถอะยังดีวะ <laughs> หรือมองยี่ห้อนี้ไปได้อีกยี่ห้อหนึ่ง อะไรอย่างนี้ คิดอย่างไรไม่เป็นอย่างนั้นไงได้ไหมได้แหละแต่ได้อีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้คิดเอาไว้อะแต่ก็ดีเหมือนกันนะนี่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ไม่ร้ายหรอกพิจิกเนี่ย นะอังคารอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตั้งแต่พฤศจิกาแล้วดีมาตั้งแต่พฤศจิกาแล้ว อะไรดีอะไรร้ายก็ปล่อยมันไปเถอะแต่อังคารคือตัวคุณไง ตัวฉันดีเนี่ยคุณลองคิดดูตัวฉันดีเนี่ย นะตัวฉันดีอ่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นไหมอ่ะ อะไรร้ายๆไปแต่ฉันดีอ่ะ <laughs> ก็แสดงว่าไอ้ที่มันร้ายๆอ่ะมันร้ายไม่จริงอ่ะก็ฉันดียืนค้ำประกันอยู่ว่าฉันดีอยู่เนี่ย มันจะมีลมเหคือตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย คันตรงนั้นนิดคันตรงนี้หน่อยถลอกตรงนั้นนิดถลอกตรงนี้หน่อยแต่โดยรวมฉันยังดีอยู่ยังเด่นเป็นสง่าอยู่ ยืนยัน ยังเด่นเป็นสง่าอยู่ยืนยันนะฮะ ถือว่าดีครับประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ นะเน้นเรื่องของหน้าที่การงานกับเรื่องคู่ครองสำหรับมีนานี้ก็เป็นประมาณนี้แหละ ทีนี้ อ่ะพูดทุกคลิปอ่ะคนชอบเงี้ย มันจะให้ดาวจรอย่างนี้แล้วพิจิกทุกคนเป็นอย่างนี้ทุกคนไม่ได้ต้นคลิปก็บอกแล้วไง ไปดูทักษะสิไปดูดาวเดิมสินะฮะมีอะไรมากระทำแถวนี้ไหมล่ะกระทำดีก็ได้ดีกระทำร้ายก็ร้ายไป ชะตาพลิกเลยทันทีพลิกเรื่องอะไรพลิกเรื่องงาน พลิกเรื่องคู่ครองด้วยเหมือนกันผมจะบอกให้ นะฮะเหรียญมีสองด้านครับ ถ้าด้านสีมาแล้วไม่มีดาวดีดาวร้ายมาแทงคุณรับผลประโยชน์ไปสิ ถ้าดาวร้ายมาทักษะเสีย คุณก็ต้องรับความเหลวความผิดหวังด้วยนะผมยืนยันคุณต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วย คุณ คุณต้องรับด้วยอ่ะ คุณต้องรับด้วยอ่ะนะคุณจะเอาแต่ดีไม่ได้เหรียญมีสองด้านอ่ะก็ทักษะคุณอย่างไรล่ะดาวเดิมคุณเป็นอย่างไรล่ะ นั่นแหละคำทำนายจริงๆมันอยู่ตรงนั้น อันนี้เป็นดาวจรประมาณการว่าน่าจะแถวๆนี้แหละ จริงๆบอกบอกให้ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆครับสวัสดีครับผม